ใน Goodnote 5 นะครับ มันจะมีแถบเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับกดเข้าไปเพื่อสลับไปโหมดอ่านอย่างเดียว โหมดอ่านอย่างเดียวเนี่ยทำมาสำหรับอ่านอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะไม่ให้เอกสารของเราเนี่ยมีการแก้ไขอะไร แล้วก็มันก็สะดวกสำหรับเวลาที่คนที่ชอบเอาหนังสือ PDF เนี่ยมาอ่านใน iPad ทีนี้ก็มีผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามาว่าในเวอร์ชัน6 เนี่ยเครื่องมือตัวนี้มันหายไปนะครับ จริงๆมันไม่ได้หายไปไหนครับ มันมาซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็คือเขาเอามารวมกับเครื่องมือดินสอนะครับ เวลาที่เราเปิดโหมดอ่านอย่างเดียวเนี่ยแถบเครื่องมือมันจะหายไปนะครับทำให้มีเนื้อที่จอภาพเนี่ยใช้ในการแสดงเอกสารที่เราต้องการอ่านเนี่ยได้มากขึ้น หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ แล้วถ้าชอบก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรเขียนลงมาบอกใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ